ประโยคนี้ใครพูดเวอร์ชัน Harry Potter
ขอโทษทีนั่งด้วยได้ไหม
รอนวิลลี่
ขอโทษที นั่งด้วยได้ไหม
อย่าแตะต้องลูกสาวฉันนางลูกหมา
ชื่ออะไรวะ
มอลลี่เวลลี่
เออ
อย่าแตะต้องลูกสาวฉันนางลูกหมา
พ่อฉันต้องรู้เรื่องนี้แน่
ผมให้คุณ
อืมนั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งตอบ เอ้ยหัวทองชื่ออะไรวะ เอ้ยนิดเดียวนี่นิดเดียว
ผมตอบแล้วนะผมจะตอบแล้วนะผมตอบแล้วเดโก้มัลฟอยครับ
พ่อฉันต้องรู้เรื่องนี้แน่
อ่า เอาละอืม ใช่
โหใครพูดวะ
มันก็พูดได้ทุกคนไม่อ่ะเออเอาใช่
มันก็พูดได้ทุกคนอ่ะ
หมวกคัดสรร เก่งไงกู
โอ้โห
อ่า เอาล่ะ อืม ใช่
เด็กผู้รอดชีวิต มาตายซะ
เดอะมอลเหรอ
ถูกต้อง
กูจะตอบอยู่แล้วว่าเดอะมอล
ใจเปล่า ใจเปล่า
เด็กผู้รอดชีวิต มาตายซะ